คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้กลับมาเปิดให้บริการในรูปแบบ New Normal ก็คือตลาดนะคะ อย่างเช่นปากคลองตลาด ซึ่งเป็นตลาดขายดอกไม้ชื่อดังโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืน ในช่วงที่รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวก็ไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมซื้อขายได้นะคะ ช่วงนี้เริ่มกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง แต่ผู้ประกอบการก็สะท้อนว่าคนยังไม่ค่อยไปเยือนตลาดคึกคักเท่าที่ควรค่ะ ติดตามรายงานจากคุณกัญญาณัฐเตโชติอัศนีค่ะ
สีสันของดอกไม้นานาพันธุ์กลับมาเปล่งประกายไปทั่วปากคลองตลาด พื้นที่ขายดอกไม้สดในกรุงเทพมหานครอีกครั้งในคืนนี้ หลังจากรัฐบาลประกาศมาตรการเคอร์ฟิวกลิ่นดอกไม้ที่หอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ และสีสันของดอกไม้เลียบสองฝั่งถนน หายไปนานจากปากคลองตลาดนานกว่า 3 เดือนเต็ม แต่การซื้อขายดอกไม้ยังไม่ค่อยคึกคักมากนัก แม้เคอร์ฟิวจะถูกยกเลิกไปเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ตาม เจ้าของร้านผลไม้ที่เปิดร้านนี้มานานกว่า 40 ปี ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการประกาศงดจัดพิธีการ ส่งผลให้ยอดขายผลไม้ตกลงอย่างหนัก เธอต้องหันมาร้อยมาลัยเป็นอาชีพเสริมเพื่อความอยู่รอด
หลังก่อนเคอร์ฟิวรายได้มันก็พอได้นะคะวันๆและหลังเคอร์ฟิวนี่ แย่มากตกลงมากจาก 100% ได้เต็มที่แค่ 10% รายได้หายหมด ดีช่วงนี้เรามี2อย่างคือมาลัยด้วยผลไม้ด้วยผลไม้ขายไม่ได้มีมาลัยมาเสริม นะคะ ถึงได้อยู่รอดกันทุกวันนี้
นอกจากร้านผลไม้แล้ว ร้านดอกไม้ที่เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงแห่งนี้ บอกกับThaiPBS ว่า ที่ผ่านมาร้านยังเปิดให้บริการตามปกติ แต่มาตรการงดจัดพิธีการและพิธีทางศาสนาที่เป็นการรวมตัวของคนจำนวนมาก ส่งผลให้ยอดขายของร้านลดลงกว่า40%
ไม่เชิงว่าปิดครับช่วงเคอร์ฟิวเราก็จะปิดเฉพาะช่วงที่เขาเคอร์ฟิวอย่างกับที่ผ่านมา ยังดีหน่อยเลื่อนเวลาเป็น5 ทุ่มถึงตี 3ใช่ไหมครับเราก็จะปิดช่วงนี้ปิดไฟปิดร้านเฉยๆพอถึงตี 3ปุ๊บเราก็จะเปิดร้านตามปกติครับก็ยังเหมือนเดิมเลยครับพี่ลูกค้าก็จะมานิดหน่อยเหมือนเดิมเลยยังไม่แบบว่าคึกคักเหมือนเมื่อก่อนเลย ว่าช่วงนี้เป็นโควิดด้วยลูกค้าก็ยังแบบว่ายังไงอะเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีนะครับเนาะใช่ก็ยังไม่คึกคักเท่าไรแต่ถ้าเปิด ส่วนมากก็อยากให้เปิดกันอยากให้เปิดจริงๆก็น่าจะดีขึ้นนะครับลองดูไป ต้องติดตามไปเรื่อยๆ <chuckles>
พ่อค้าแม่ค้ายังคงร้อยมาลัยอย่างสวยงาม ร้านดอกไม้ต่างวางดอกไม้หลากหลายสีสันเลียบสองฝั่งถนน เพื่อรอวันที่ลูกค้าจะกลับมาซื้อดอกไม้ไปชื่นชมความสวยงามอีกครั้ง กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี ThaiPBS รายงาน